ได้เวลา2 ทุ่มเรือก็ออกจากท่า ตอนนี้อะไรก็ไม่สนแล้วค่ะ ขอโซยก่อน เดี๋ยวขอเวลาทานอาหารแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปชมวิวกันนะ
Alright, good evening, ladies and gentlemen. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Welcome, my friend, everyone on board to the White Orchid River Cruise tonight. At first, we would like to say thank you for you guys for your opportunity cruising with us. And tonight we march along with the Choapraya River. It is a very beautiful river of Bangkok, Thailand. And tonight we are 2 hours together, everyone. And so right now, before we started to open the buffet line for you, right now we have a Thai classical welcome show for you first, everyone. Please give me your hand for Rabam Talibunga Thai welcome show. Thank you.
จากท่าไอคอนสยามค่ะไปจะล่องไปจนถึงสะพานพระราม8เรือก็จะวกกลับ นะฮะตอนนี้อิ่มแล้วค่ะไปเดี๋ยวพาไปชมวิว ตรงนี้ก็สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้ามองไปด้านหลังก็สะพานพระราม8ตรงนั้นก็วัดพระแก้วแล้วก็พระบรมมหาราชวัง วิวที่เป็นไฮไลท์ของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาก็คือฉากนี้วัดอรุณตรงวัดอรุณเนี่ยถ่ายรูปออกมาจะสวยทั้งกลางวันและก็กลางคืนเลยค่ะได้กันคนละอารมณ์
เพลงพม่า ใคร request ไม่ทราบนะคะ
นี่ก็เป็นป้อมวิชัยประสิทธิ์ถัดไปก็จะเป็นวัดกัลยาณมิตรตรงหน้าวัดกัลยาณมิตรเนี่ยจะมีสะพานคอนกรีตเลียบแม่น้ำเช้าเย็นเนี่ยคนมักนิยมมาเดินเล่นออกกำลังกายเราก็เคยมายืนดูพลุตอนช่วงจัดงานโอเปกแล้วก็ช่วงตอนปีใหม่ตอนนี้เรือกำลังจะลอดใต้สะพานพระพุทธยอดฟ้าพอผ่านใต้สะพานพนักงานก็ตะโกน please mind your head please mind your head ก็ดูสิคะเนี่ยโอ้โหก็ดูสิเอื้อมมือแตะใต้ท้องสะพานได้เลยถ้าไม่นั่งยืนเนี่ยอันตรายมากเลยนะคะใครตัวสูงๆเนี่ยหัวชนขื่อสะพานอันตรายมากเลยต้องระวังตรงเนี้ยส่วนใต้สะพานพระปกเกล้าเนี่ยสูงพอควรยืนได้ไม่อันตรายลอดสะพานช่วงอื่นๆก็ไม่อันตรายแบบตรงสะพานพระพุทธยอดฟ้านะคะก็มีให้ระวังตรงนั้นนะคะสะพานพระปกเกล้ากับสะพานพุทธเขาก็จะอยู่ข้างๆกันนะคะ
เพื่อนบิ้วหน่อยบิ้วหน่อย สเต็ปมาตามใจบอกว่า
ไม่มันเลย พาไป ไปลำนู้นดีกว่าเดินไปดูลำหน้า
บรรยากาศมันแปลกมาก จำนวนเธอ คุณดูสิ ฉัน หัวใจของเธอแลกเบอร์โทร
ตอนนี้ก็ลอดมาถึงตรงโรงแรมแชงกรีล่าเรากำลังจะลอดใต้สะพานสาทรตอนนี้ก็จะเป็นพวกโชว์ต่างๆนะคะ ตรงนั้นก็โรงแรมไอซ์บิสมองไปด้านหลังที่เห็นเป็นสะพานนั่นก็คือสะพานสาทรที่เราเพิ่งลอดผ่านมา จะแผนกล้องให้ดูเป็นรอบๆนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงช่วงสาทร เรือเขาจะล่องไปจนถึงท่าเอเชียทีคที่มองเห็นกระเช้าหมุนวงกลมเนี่ยค่ะ ตรงนั้นล่ะค่ะเอเชียทีค เนี่ยมาถึงตรงนี้เรือก็จะวกหัวกลับลำไปที่ท่าไอคอนสยาม นักท่องเที่ยวต่างชาติกรุงเทพก็นิยมมากเลยนะคะ ที่จะมาล่องเรือดินเนอร์และของเราเนี่ยล่องเรือดินเนอร์นี่ถูกมากๆถ้าเทียบกับค่าเงินของเขาของเรานี่ถูกสุดเลยอะค่ะ อย่างที่เรานั่งตรงนี้ก็จองกับเอเย่นก็ตกหัวละประมาณ 899 ได้มั้ง จองกับเอเย่นซูเปอร์เวิลด์ทัวร์ได้นะคะ จะถูกกว่ามาจอง Walk in ตรงหน้างาน ค่ะ เรือก็มาจอดที่ท่าไอคอนสยามแล้วนะคะ ก็ได้เวลาแยกย้ายกลับบ้านใครบ้านมันแล้วล่ะค่ะ เที่ยวไปตามดวงจะไปไหนก็ติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนสินค้ากันด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ